สวัสดีครับเพื่อนๆนี่พี่เจิดนะครับ ก็วันนี้พี่เจิดจะมาไขข้อข้องใจว่าเอ๊ะซูมเนี่ยมันใช้ง่ายหรือใช้ยากนะครับ ก็จริงๆแล้วมันก็ใช้ง่ายแค่เพียงแต่เรากระดิกนิ้วนะครับแค่นั้นเองนะครับง่ายๆนะครับ เมื่อเราเข้ามาในห้องแห่งนี้แล้วนะครับ เป็นห้องที่เป็นคือชื่อว่าห้องช่วยคนไทยให้มีรายได้กับโรงเรียนกุนซือยูพิกซึ่งเป็นการสอนงานขายนะครับ พี่เจิดก็จะส่งลิงก์นะครับ ของ Zoom นะครับลิงก์ Zoom มาให้พวกเรานะครับให้พวกเราในการลงในโทรศัพท์มือถือสำหรับคนที่ลงไปแล้วก็ไม่ต้องลงซ้ำนะครับ คนที่ยังไม่ลงก็คือให้ลงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับก็มี ให้ดาวน์โหลดลิงก์นะครับจาก iOS นะครับหรือระบบ Android จากมือถือของเรานะครับ ง่ายๆก็คือกดเข้าไปเลย กดเข้าไปนะครับพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีคำว่าติดตั้งนะครับ มีติดตั้งอยู่นะครับ แล้วเราก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ทางลิงก์ Zoom นะครับเขาก็จะทำการดำเนินการติดตั้งนะครับ ลงสู่เครื่องของเรานะครับ ถ้าเป็นใครเป็นของ Android ก็กด Android นะครับ ใครเป็นของ iOS ก็กดของ iOS นะครับ ตอนนี้ลิงก์ Zoom ก็ทำการติดตั้งนะครับ ง่ายๆก็คือ เร็วมากรวดเร็วมากนะครับสำหรับลิงก์ Zoom เป็นตอนนี้มันเป็นลิงก์ที่ เป็นความนิยมสูงสุดนะครับตอนนี้นะครับ เพราะมันอยู่ในช่วงยุคของโควิด นะครับรอการติดตั้งสักครู่นะครับ ครับรอการติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มากดที่คำว่าเปิดนี่นะครับ กดนี้ที่นี่เลยนะครับ กดไปเลยนะครับ กดไปเลย นะครับนะตอนนี้ เขาก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ Start a Meeting นะครับพอขึ้นหน้านี้เรียบร้อยนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วตอนนี้นะครับก็คือ เราก็มารอนะครับมารออะไรนะครับ รอลิงก์จากที่ ทีมงานนะครับ ทีมงานจะส่งเข้าไปให้นะครับ เดี๋ยว พี่เจิดจะให้ดูนะครับ ลิงก์นะครับลักษณะของลิงก์นะครับ ลักษณะของลิงก์ที่ทีมงานส่งไปให้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ นะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ มีหน้าที่อย่างเดียวคือกดเข้าไปเลย กดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราจะลงแอปไหนดี นะครับ เราก็มาเลือกที่ Zoom นะครับ เลือกที่ Zoom กดไปเลย นะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วเขาก็จะวิ่งเข้ามาที่นี่นะครับ ทีนี้ก็จะถามว่า คุณจะให้ชื่อ ใส่ชื่ออะไรดีนะครับเนี่ยในช่องนี้นะครับ ในช่องนี้นะครับ your name เนี่ยนะครับ your name นะครับ ในที่นี้พี่จะให้ เป็นชื่อเป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษนะครับ พี่เจิดนะครับ เข้าไปนะครับ ใครมีรหัสคำเชิญก็ใส่รหัสคำเชิญเข้าไปก็ได้ครับ แต่สำหรับคนใหม่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ หลังจากนั้นมานะครับ เราก็มากดคำว่า โอเคไปเลยนะครับ กดโอเคไปเลยกดโอเคไปนะครับ
ตอนนี้ปรากฏว่าเขาเข้ามาในแอป Zoom เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเรามากดนะครับ กดคำตัวนี้เองนะครับเนี่ย นะครับ Wi-Fi or Cellular Data มันคืออะไรเหรอนะครับ มันก็คือเสียงของเรานั่นเองนะนั่นแหละมันก็คือเสียงของเรานั่นเองนะครับ พอหลังจากนั้นมาเราก็กดไปเลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าอนุญาตนะครับ
หลังจากกดคำอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ เราก็เข้ามาสู่แอปนะครับ เรามานั่งรอเรียนกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะเป็นการแนะนำการใช้แอป Zoom ในการเข้าเรียนแค่นี้ก่อนนะครับ ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ